สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำสัปดาห์นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับ บายหนีดอยนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับ เรามาเห็นตัว ทองคำนะครับ ราคาผันผวนมากเลย ในสัปดาห์ที่ผ่านมาในเรื่องของวิกฤตตัวยูเครนนะครับ ที่รัสเซียโจมตี ก็จะพบว่าความผันผวนเนี่ยในสัปดาห์เดียวเนี่ยนะครับ ขึ้นลงนี่ไปถึงแบบเกือบๆหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ จาก หนึ่งแปดเจ็ดเก้า จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า โดยประมาณนะครับ ทีนี้ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมันถูกปิดตัวลงมานะครับ ที่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแปดแปดเก้า นะครับ ใครที่ได้ขายทองคำช่วงที่ ผมแนะนำไปในในบทความ หนีดอยนะครับ ก็ยินยินดีด้วยนะครับ ช่วงประมาณ หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้า อะไรประมาณช่วงนี้นะครับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทีนี้เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังคง ถ้าเราดูจากภาพภาพกราฟโดยรวมนะครับ นี่เป็นกราฟรายสัปดาห์นะครับ คือเส้นสีมันจะติดติดกันนิดนึง เส้นสีส้มเป็นเส้น ยี่สิบห้า สีฟ้า ห้าสิบ นะครับ สีเหลือง หนึ่งร้อย แล้วก็สีม่วง สองร้อย นะครับ ก็ตอนนี้คือมันจ่อๆมั่วๆกันไปหมดตรงแถวนี้นะครับ โดยที่เส้นเหลืองเนี่ยยืนอยู่เหนือ เส้นสีส้มกับเส้นสีฟ้าตามลำดับนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นขาขึ้นแบบ จ๋าๆนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ ณ ตอนนี้คือสัญญาณการขึ้นเนี่ยมันทะลุ trend line สามเหลี่ยมไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ยังเป็นทรงที่ดีอยู่นะครับ คำว่าทรงที่ดีหมายความว่ามันทะลุ ที่เป็นแนวรับสำคัญแนวต้านสำคัญตรงแถวสัก หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ไปแล้วนะครับ ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยเราต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ของตัวทองคำเนี่ยจะยังสามารถ อยู่ไหมนะครับ ถ้าอยู่ก็จะสร้างฐานใหม่นะครับ แต่ถ้าไม่อยู่เนี่ยมันต้องปรับตัวย่อตัวลงมานะครับ ซึ่งถ้ามันย่อตัวลงมาเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องย่อลงมาแถวๆสัก โซนนี้นะครับ หนึ่งแปดสามสี่ หนึ่งแปดสามห้า โดยประมาณนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นคนที่อยากจะเล่น follow ก็คือหมายความว่าถ้าไม่หลุดก็อาจจะทยอยรับได้ไม้ไม้หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิด หนึ่งแปดสามห้า ใครคิดว่าโหมันต้นทุนสูงจังนะครับ ก็จะไปรอที่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ เป็นแนวที่ผมชอบมากก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะมีความปลอดภัยมากกว่าที่ หนึ่งแปดสามห้า นะครับ สรุปกลยุทธ์ในสัปดาห์หน้านะครับ ลองดูว่า หนึ่งแปดสามห้า เนี่ยรับอยู่ไหมนะครับ แต่ถ้ารับไม่อยู่ก็ไปลองที่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ไปเลยนะครับ ไม้แรกนะครับ ส่วนตรงโซนนี้ผมว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ตรงนี้ยิ่งไม่น่าซื้อเลยนะครับ เหมาะการขายมากกว่า คือใครที่ได้มาตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆเนี่ย ขายตรงเนี้ยไปก็น่าจะมีความน่าสนใจมากกว่า เพราะอะไร เพราะว่า ถ้าเกิดหากเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยหลายครั้งนะครับ ในช่วงที่เงินเฟ้อมันสูงนะครับ ยังไงยังไงผมว่าทองคำโดนกดดันอยู่แล้ว เพราะงั้นการที่อยู่ดีทองคำขึ้นเร็วมากๆ เป็นเพราะเหตุภาวะสงครามความไม่แน่นอนนะครับ คนก็เลยกังวลเข้าไปถือซื้อทองคำกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ปัจจัยอื่นนะครับที่ทำให้ตัวทองคำขึ้นลงได้ถ้าเราไม่นับภาวะสงครามที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีดอลลาร์นะครับ หากดอลลาร์อ่อนค่าลงมากๆเนี่ยทองคำก็จะเป็นขาขึ้น แต่ว่าถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างเงี้ยมันดูเริ่มแท่งเขียวขึ้นก็คือดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยทองคำก็อาจจะโดนกดดันได้นะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็เห็นความผันผวนของดัชนี Dollar Index นะครับ ตัวดัชนีดอลลาร์เนี่ยมันขึ้นลงเยอะมากนะครับ จาก เก้าสิบห้าจุดหกหก ไปถึงประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด คือขึ้นลงแบบหนึ่งกว่าได้เลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นเหตุที่ทำให้ เรียกว่าตลาดเงินตราต่างประเทศอย่างดอลลาร์ก็มีความผันผวนเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาก็เป็นตัว อัตราผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปีนะครับของตัวสหรัฐ อันนี้ก็เป็น keyword หนึ่งเหมือนกัน คือเราเห็นว่าถ้ามันขึ้นเนี่ย ถ้ามันเป็นขาขึ้นก็คือผลตอบแทนสูงขึ้นเรื่อยๆ เช่น สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ทองคำก็จะถูกกดดันหมายความว่าถือทองคำไม่น่าสนใจถ้า bond yield มันขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สองกว่าอย่างเงี้ย แต่ดูแนวโน้มนะครับเนี่ยมันก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ คือมันไม่ได้เป็นทางลงเลยนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดมองอย่างเงี้ย ผมว่ายังไงทองคำเนี่ยมันก็ ดูทรงแล้วมันอาจจะไม่เป็นการขึ้นที่มั่นคงเท่าไหร่นักนะครับ เพราะงั้นถ้าเป็นไปได้ทยอยรินขายได้ก็จะดีนะครับสำหรับตัวทองคำนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ที่พูด ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือค่าเงินบาทไทยเราเนี่ยแหละครับ คือค่าเงินบาทไทยเราถ้าเกิดใครได้ตามนะครับ จะเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เงินบาทมันแข็งค่ามากๆเลยนะครับ คือจากช่วงประมาณ สามสิบสามจุดสี่ เนี่ย แล้วก็ลงปึ้งนะครับ ไปแข็งอยู่ที่ สามสิบสอง เกือบ สามสิบสองถ้วนนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มเขาเรียกว่า อะไรครับ คือดอลแข็งค่าใช่ไหมครับ พอดอลแข็งบาทก็จะอ่อนนะครับ ช่วงเนี้ยก็จะมีการที่บาทอ่อนดีดขึ้นมานะครับ โดยที่ ดีดขึ้นมาพอสมควรนะ ผมเห็นเขาดีดไปจากกราฟเนี่ยถึงเกือบ สามสิบสาม นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จบที่ สามสิบสองจุดสี่เจ็ด หรือ สามสิบสองจุดห้า โดยประมาณนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี้ยเป็นตัวเลขที่ผมว่ามันเป็นตัวเลขที่ เขาเรียกอะไรกลางๆ ไม่สูงไม่ไม่ไม่ต่ำ เพราะงั้นถ้าเกิดมองจากอย่างนี้นะ ใครอยากจะแลกเงินนะครับ จากเงินบาทไปเป็น ยู เอส ดอลลาร์เพื่อลงทุนในหุ้นต่างประเทศก็น่าสนใจ ส่วนสำหรับทองคำนะครับ คือทองคำเนี่ยถ้าเราดู range ละกัน ที่เคยบาทเคยแข็งค่ามากๆไปถึงประมาณ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ จนถึงประมาณช่วง สามสิบสี่ บาทเนี่ย ยี่สิบเก้า สามสิบสี่ มันห่างกันประมาณสัก ห้า ถูกไหมครับ ห้า บาท เพราะงั้นถ้าเรา สองจุดห้า ลบเนี่ยก็จะประมาณสัก สามสิบเอ็ดจุดห้า คือถ้าเอาโซนตรงกลางคือประมาณสัก สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง เนี่ยเป็นโซนที่โซนกลางๆโซนเนี่ยนะครับ เพราะงั้นถ้าเป็นแบบนี้ผมมองว่าการซื้อทองคำนะก็ยังมองไปที่ ซื้อแบบ hedge fully hedge มากกว่า เพราะว่ามันดูแบบไม่ต้องไปแคร์เรื่องค่าเงิน ยกเว้นว่าเงินบาทอ่อนไปแบบต่ำกว่า สามสิบ หรือ สามสิบจุดห้า อย่างเงี้ย เออ ก็ค่อยซื้อแบบ ไม่ต้อง hedge หรือ unhedge ก็ได้นะครับ มันก็ทำให้เวลาที่ บาทอ่อนค่ามากขึ้นเนี่ย เราก็จะได้กำไรสองต่อแบบนี้ดีกว่า ถ้าเกิดเวลาทองคำขึ้นนะครับ เพราะงั้นถ้าแบบนี้เราก็ไปโฟกัสกับทองเป็นหลักดีกว่านะครับ ผมพาไปดูสถิติหนึ่งนะครับ เป็น real yield นะครับของ ยู เอส ten year tips เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวลดลงนิดน้อยเล็กน้อยนะครับสำหรับตัว ก็เรียกว่าดอกเบี้ย real yield ที่แท้จริงนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงก็คืออยู่ที่ประมาณ แต่มันก็ยังเกาะอยู่เดิมนะ คือลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับ เมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่อยู่ประมาณสักลบ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ โซนประมาณตรงนี้นะครับ ทีนี้ทองคำมันจะขึ้นเนี่ย เมื่อมันติดลบมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือลบหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนาะ แต่ทีนี้คือมันมีแนวโน้มเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้ ทองคำในระยะยาวอาจจะ อาจจะมีการกดดันทำให้ราคาทองไม่ได้ขึ้นไปมากเท่าไหร่นัก หากเราไม่นับภาวะสงครามเกิดมีการเจรจากันสงบศึกลง ผมว่าทองคำอาจจะดิ่งลงมาไป หนึ่งพันแปดร้อย ต้นหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่า มันมีเงินเฟ้อสูงนะครับในในภาวะช่วงนี้นะครับ ที่จะกระตุ้นให้ธนาคารกลาง ปรับการขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วและแรงมากขึ้นได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือตัว เอส พี ดี อาร์ กองทุนทองคำแท่งนะครับ ซึ่ง อ่า อี ที เอฟ อย่าง จี แอล ดี เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยก็มีการถือครองปาเข้าไปที่ หนึ่งพันยี่สิบหกจุดเก้าเก้า ตันนะครับ ถ้าใครเคยตามเนี่ยสมัยก่อนอ่าช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมายังอยู่ เก้าร้อย กว่าตันอยู่เลยนะครับ ทีนี้หากเรามาเปิดแผนผังดูนะครับว่าตัวตารางนะครับก็พบว่ามกราก็มีการเก็บ ตัวทองคำเนี่ยถึง สามสิบแปด ตันนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็กุมภาเนี่ยใกล้หมดเดือนแล้วอีกวันเดียวก็ อยู่ที่ประมาณสัก สิบสองจุดเจ็ดสาม ตัน ก็คือมีแนวโน้ม เก็บน้อยลงนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มันมีการขายมากกว่าการเก็บซื้อเก็บนะครับ ตอนนี้ก็ทำให้ผลรวมทั้งปีเนี่ยบวกไป ห้าสิบเอ็ด ตันและที่ซื้อเข้ามานะครับ เทียบกับ สองพันยี่สิบ ที่บวกไปซื้อเข้าไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบหก ตัน ขณะที่ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยขายไปเกือบ สองร้อย ตันอยู่ที่ลบ ขายไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตันโดยประมาณนะครับ นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ภาพรวมคร่าวๆนะครับของทองคำที่อยากจะมาฝากทุกคนในการที่จะลงทุนบอกว่าใครอยากจะจับหลัก เพราะงั้นก็คือสรุปตอนนี้ไม่น่าซื้อนะครับ ให้ซื้อที่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย หรือไม้แรกอะยังไงถ้า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ยังพอรับได้ไม่หลุดก็ก็พอทยอยแล้วไปเขาเรียกว่า ไปขายแล้วกำไรอีกสักช่วงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ได้ ถ้าใครอยาก play safe หน่อยก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไม้แรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ประมาณนี้นะครับ ตามตัวเลขที่ผมระบุไว้ในในในกรอบตรงตัวเลขนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ และยังไงเราพบกันใหม่นะครับใน สัปดาห์หน้าในเรื่องของมุมมองทองคำกันอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ฝากขายของนิดนึงครับสำหรับ ตัวคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมตั้งใจจะทำขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่ต้องการจริงจังในเรื่องของการลงทุนนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยแปดหัวข้อใหญ่ แปดหัวข้อย่อยแล้วกัน แต่ว่าเป็นในกรอบ ห้า หัวข้อใหญ่นะครับ ซึ่งมันจะมีตั้งแต่เรื่องของข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองที่ผมว่าจำเป็นมากๆ อาจจะคนอาจจะไม่ค่อย เน้นนะครับ แต่ผมว่ามันมีความจำเป็นก็คือเรื่องของ money management นะครับ แล้วก็เรื่องจิตวิทยาการลงทุน ซึ่งการที่เราจะเข้าใจการลงทุนที่ดีเนี่ยเราต้องเข้าใจสินทรัพย์ก่อนนะครับ ดูว่าในแง่ของผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เราจะได้รับจากการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพื่อจะได้วางแผนแบ่งหน้าตักในการลงทุนสำหรับตัวเราเองที่เหมาะได้นะครับอันที่สองก็เป็นจิตวิทยาการลงทุนนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย แม้ว่าจะเรารู้เทคนิคกราฟ รู้งบการเงินรู้พื้นฐานทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือใจของเราครับที่บางทีเนี่ยเราไม่เคยคุยกัน หรือว่าเราไม่เคย เข้าใจตัวตัวเราเองนะครับ เพราะงั้นจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกว่า อารมณ์ตลาดคือยังไงวัฏจักรรอบเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับ จะได้คุยกับตัวเองก่อนเข้าไปลงทุนนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับ ผมแบ่งออกมาเป็น สี่ หัวข้อย่อยนะครับ ก็คือเป็นหัวข้อแรกคือ macroeconomic หรือเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ คือเราจะมองเกี่ยวกับตั้งแต่การวางนโยบายรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายดอกเบี้ยนโยบายธนาคารกลางนะครับ เงินเฟ้อ อัตราการจ้างงานนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ พวกนี้จะเป็น เกี่ยวกับกลุ่มที่จะ ผลักดันให้เศรษฐกิจแต่ละประเทศเนี่ยมันหมุนเวียนต่อไปได้ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับบทเนี้ยผมจะเอามาพูดทั้งหมดว่าดัชนีต่างๆที่เราควรรู้เนี่ยเป็นอะไรนะครับทำให้เราเข้าใจข่าวเศรษฐกิจ แล้วก็เข้าใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่เราเลือกไปลงทุนเนี่ยมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นกองทุนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่มั่นใจในการลงทุนนะครับ ก็จะมีกองทุนเนี่ยครับที่เหมือนกับออกแบบมาให้เรานะครับ ว่าให้เราลงเริ่มต้นเรียนรู้การลงทุนก่อนนะครับ ซึ่งผมจะ พูดทั้งหมดเลยนะครับกับการลงทุนว่าจะเป็น กองทุนมีกี่ประเภทเจาะลึกวิธีการเลือกลงทุนนะครับ การอ่าน Fund Fact Sheet นะครับว่ามันจะต้องอ่านยังไงนะครับ ถึงจะสามารถตีความได้ว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ การเปรียบเทียบกองทุน กลยุทธ์การเข้าซื้อหรือการขายรินกำไรออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง สุดท้ายก็เป็นการเลือกโบรกเกอร์ที่อาจจะเหมาะกับเรา หรือว่ามีโบรกเกอร์ไหนที่อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ ก็จะพูดกันในหัวข้อ สามจุดสอง หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับ ก็คือจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นนอกนะครับ แต่ผมก็จะพูดโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับว่าแต่ละประเภทของหุ้นเนี่ยหุ้นมีกี่ประเภทนะครับ ข้อดีข้อด้อยเป็นยังไง อุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับในในแต่ละบริษัทเนี่ย เช่น กลุ่มบริษัทกลุ่ม ทางการเงินธนาคารนะครับ กลุ่มน้ำมันพลังงาน กลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันเคลื่อนไหวยังไงในรอบเศรษฐกิจนะครับ การจะหาหุ้นเนี่ยมีเทคนิคยังไง เช่นมองแบบ top down หรือมองขึ้นแบบ bottom up นะครับ ก็จะมีแต่ละวิธีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์โมเดล business อ่าของตัว business model ในแต่ละธุรกิจนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นอันนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปซื้อหุ้นที่มันแพงเกินไป หรือว่าโอเคมันแพงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เรารับได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็การเลือกโบรกนะครับ การทำเขาเรียกว่าการดูเรื่องของ corporate action ว่าบริษัทจะออกประกาศเนี่ยปันผลหรือว่าการเพิ่มทุนเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็รวมถึงครอบคลุมถึงดัชนีอะไรบ้างที่เราควรดูในตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงเวลาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ส่วนหัวข้อสุดท้ายในพื้นฐานก็คือการอ่านงบการเงิน ซึ่งค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับ งบการเงินก็เหมือนกับการตรวจเช็คสุขภาพทางธุรกิจนะครับ เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้ สุขภาพทางการเงินเขาเป็นยังไงเนี่ยเราไปเลือกซื้อเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อที่สี่นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบมาก อาจจะเป็นเขาเรียกว่าใช้เป็นหลักในการ ลงทุนเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือกราฟเทคนิคนั่นเองนะครับโดยผมจะใช้โปรแกรม TradingView เนี่ยเข้ามาประกอบการสอนนะครับ ก็จะพูดถึงตั้งแต่ แท่งเทียนเป็นยังไงนะครับ chart pattern เป็นยังไงนะครับ การหาแนวรับแนวต้านนะครับ ทฤษฎี Dow Theory เป็นยังไง การใช้เครื่องมือ indicator ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยเคยได้ยิน เอ๊ะมันคืออะไร อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องครับ ผมจะเอาเครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้ครับมาอธิบายฟังให้หมดเลยนะครับ ว่ามันดียังไง แล้วก็เหมาะกับเรายังไงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หมด แต่ว่าการรู้ไว้แล้วนำมาใช้ที่เหมาะกับเราเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ เกี่ยวกับว่ากลยุทธ์ส่วนตัวที่ผมใช้ลงทุนเนี่ยผมเอามาจากไหนอ่านข่าวที่ไหนต้องตามอะไรนะครับ หรือว่าพอมีการกรองข้อมูลไหนให้เราแบบไม่ต้องอ่านเยอะบ้างครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่ห้านะครับที่ผมใช้ประจำนะครับ นี่ก็จะเป็นคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ ในทุกประเภทนะครับ อาจจะไม่มีคริปโตแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ จะตกเพียงชั่วโมงละ สองร้อย บาทเท่านั้น เราสามารถเลือกเรียนได้นะครับ เช่นเรียนหัวข้อแค่หัวข้อ สี่ ก็คือ สี่ ชั่วโมงกราฟเทคนิคเป็น แปดร้อย บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครสนใจนะครับก็ add ไลน์มานะครับที่ไลน์นี้หรือว่าจะยิง คิว อาร์ Code มาสอบถามกันก็ได้นะครับ เวลาเรียนก็จะเรียนกันใน Facebook Group ปิดนะครับ เพราะผมจะมีบันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จะเรียนเท่าไหร่กี่รอบก็ได้นะครับ มีอะไรก็มาถามกันที่ไลน์ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่า เรียนไปแล้วไม่ไม่เข้าใจไม่มีใครบอกนะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับคัมภีร์หนีดอยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ